วันเสาร์ช่วง Hi-Tech Talk
สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ Hi-Tech Talk นะครับ ผมปรเมศวร์ บินศิรินะครับ สัปดาห์ที่แล้วเทปที่แล้วเราเล่าเกี่ยวกับเรื่องการเลือกซื้ออุปกรณ์ไฮเทคไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เน็ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ทำงานกันโดยทั่วๆไป จริงๆแล้วอุปกรณ์ไฮเทคตัวที่อยู่ใกล้ตัวใกล้มือเรามากที่สุด คือโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ เพราะว่าสมัยนี้อย่างที่ทราบครับ บางทีออกจากบ้านลืมโทรศัพท์มือถือนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องรีบกลับไปเพราะเดี๋ยวคนโทรมาติดต่อ เดี๋ยวจะมี SMS นะครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนเราเลือกซื้อง่ายครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์เป็นหลักนะครับ ต่อมาก็มีการใช้เรื่องของ SMS ใช่ไหมครับ คือส่งข้อความ short message short message นี่เป็นเรื่องแปลกนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยวิศวกรที่คิดเรื่อง SMS หรือ short message ตอนแรกเนี่ยเขาทำเป็นระบบเสริมอะหมายถึงว่าเวลาโทรติดต่อกันไม่ได้เนี่ยวิศวกรเขาใช้ SMS ติดต่อกันเอาไว้พูดคุยกันเหมือนหลังบ้านเงี้ยครับ ไปไปมามากลายเป็นระบบที่ฮิตมากนะฮะจนเดี๋ยวนี้บางคนใช้ SMS กันโทรน้อยลงนะฮะ หรือเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเคยมีวิจัยกันว่า ข้อความไหนที่ถูก SMS มากที่สุดในญี่ปุ่นเชื่อไหมครับ ข้อความที่ถูก SMS มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น คือข้อความว่า ขออนุญาตให้ฉันโทรไปหาตอนนี้ได้ไหม คือใช้กันก่อนโทรนะฮะเป็นคนที่มีมารยาทมากนะครับ เราจะเห็นได้ว่านอกจากโทร เราใช้ส่งข้อความได้โดยเฉพาะข้อความสั้นๆนะครับ ทีนี้ พัฒนาการของโทรศัพท์มือถือมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้ผมมองว่าโทรศัพท์มือถือหลายต่อหลายรุ่นนะครับ สภาพเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องเล็ก ๆ ซึ่งเราพกพากันไปได้นะฮะ การที่เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆ มันก็คือมันมีระบบปฏิบัติการ หรือที่เรียกว่า OS Operating System ติดตั้งอยู่ภายในเครื่องเลยนะครับ คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกีย คงอาจจะไม่คุ้นชื่อ ถ้าผมบอกว่าข้างในของโนเกียเนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Symbian นะฮะแต่เป็นระบบปฏิบัติการเป็นระบบมือถือ ซึ่งตอนนี้กำลังแพร่หลายที่สุดในประเทศไทย หรือจะว่าในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ผลจากการตรวจวัดเนี่ยมีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อนี้มากนะฮะแล้วก็มีการใช้งานรองๆลงไป แต่ตอนนี้ก็มีผู้ท้าชิงเกิดขึ้นมาในยุคของการใช้โทรศัพท์มือถือยุคใหม่มากขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะอธิบายต่อไป ผมอยากให้เราเข้าใจศัพท์นิดนึงก่อนนะครับ ซึ่งเป็นศัพท์ที่ไม่ยากนะครับ ในวงการโทรศัพท์หรือ phone ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับเขาจะเรียกโทรศัพท์มือถือฉลาดฉลาดพวกนี้กันว่าสมาร์ทโฟน smart ไม่ได้แปลว่าหล่อเท่มีกล้ามใหญ่นะฮะ smart ภาษาฝรั่งคือฉลาดฮะ สมาร์ทโฟนคือโทรศัพท์ที่มันฉลาดกว่าโทรศัพท์ ที่ใช้โทรทั่วๆไป ราคามันย่อมสูงขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาเรียนรู้กันฮะว่าก่อนที่เราจะเสียเงินซื้ออุปกรณ์ฉลาดๆพวกนี้เนี่ยเราควรจะพิจารณาดูอะไรกันบ้าง แล้วมันมียี่ห้อไหนให้เราเลือกกันบ้างนะครับ สมาร์ทโฟนตอนนี้ที่กำลังขายดีและตลาดมาฮือฮาเกิดจากบริษัท Apple ฮะ ที่เปิด ตลาดสมาร์ทโฟนขึ้นมาตัวหนึ่งที่ฮือฮากันไปทั่วโลก พวกเราคงทราบกันดีมันคือ iPhone ถูกไหมฮะ iPhone ตัวเนี้ย นอกจากมันจะฉลาด สมัยก่อนเราใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ เราอาจจะใช้ระบบปฏิบัติการ Symbian ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Mobile เคยจำได้ใช่ไหมครับ บางครั้งเราอาจจะมีตัวเขาเรียก stylus คือปากกาเล็กๆสำหรับเอาไว้จิ้มบนจอไว้เขียนไว้กดอะไรต่างๆนะฮะ แต่ตัว iPhone เปิดตัวแนวคิดใหม่ เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ stylus ในการเขียน บนหน้าจอครับใช้นิ้วสัมผัสได้เลย จนเกิดตลาดอีกตลาดหนึ่งขึ้นมา เขาเรียกกันว่า Touch Phone เลยนะฮะ ก็คือโทรศัพท์ซึ่งเราเอานิ้วไปสัมผัสมันได้ เป็นที่ต้องการของคน ตอนออกมาทีแรกผมก็คิดว่าใครจะใช้เราเคยชินใช่ไหมฮะกับปากกาเล็กๆ ปรากฏว่าพอลองใช้แล้วมันก็ใช้ได้ดีนะครับ แล้วนอกจากมัน touch ได้ยังไม่พอนะฮะ มันยังใช้หลักการของ multi touch ได้ด้วยก็คือ ไม่ได้จับด้วยนิ้วนิ้วเดียวแล้วครับ เอานิ้ว 2 นิ้วนะฮะ หรือหลายนิ้วเนี่ยไปเวลาย่อขยายรูปอะไรต่างๆ ในเครื่อง เพราะนั้นฟังก์ชันการทำงานของมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ ซึ่งจริง ๆ แล้วระบบปฏิบัติการข้างในนะฮะ มันก็คือ OS X เพราะฉะนั้นคุณใช้มันก็เหมือนใช้ Mac เครื่องเล็ก ๆ เครื่องหนึ่ง ตลาดก็ฮือฮากันนะครับ ทีนี้ทำไมครับ สมาร์ทโฟนตัวอื่น ซึ่งไม่ touch phone ก็มีนะครับ อย่างบ้านเราคุณคงเคยได้ยินเรื่องโทรศัพท์มือถือ BlackBerry ใช่ไหมฮะ BlackBerry ก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมเข้าเว็บได้อะไรได้ BlackBerry รุ่นที่ขายดีบ้านเราจะไม่ใช่ระบบสัมผัสนะฮะ จะเป็นระบบซึ่งมีคีย์บอร์ดในตัว เขาจะเรียกว่าคีย์บอร์ด QWERTY QWERTY มันคืออะไรฮะ มันก็คือเหมือนกับเรากดตัว Q ตัวถัดไปจาก Q คือ W ใช่ไหมฮะ E R T Y นั่นแหละเขาจะเรียกกันว่าคีย์บอร์ด QWERTY เป็นปุ่มที่เรากดจนชินแล้วในคอมพิวเตอร์ไงครับ พอมันขึ้นมาอยู่บนโทรศัพท์มือถือมันเรียงตัวกันแบบนั้น คนหลายคนบอกขี้เกียจกดบนจอ อยากกดบนปุ่มมากกว่า ก็ไปเลือกใช้ BlackBerry กัน แต่จุดที่เป็นจุดตายกลับเป็นจุดที่เรียกว่า BlackBerry นั้นเองเนี่ยมีโปรแกรมชื่อ BBM หรือ BlackBerry Messenger เอาไว้คุยเหมือนคุย MSN Messenger กัน แต่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายเดียวกัน แต่ตอนนี้มีผู้ท้าชิงอีกอันหนึ่งเพิ่งออกใหม่ ๆ เลยนะครับ ก็คือโทรศัพท์มือถือ Nexus One ของค่าย Google ซึ่งใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ วันนี้ผมมีวิดีโอให้ดูด้วยว่าทำไมมันถึงได้ฮือฮา มันทำอะไรได้มากมาย ลองมาดูตามกันนะครับ ทาง Google เองนะครับ ก็ได้ออกโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่เข้ามานะครับชื่อ Nexus ซึ่งจริงแล้วตัวระบบปฏิบัติการ Android นี่เคยออกมาสักพักแล้วฮะประมาณเกือบ 2 ปี Google เรียกมือถือตรงนี้ว่าเป็น web phone นะครับ คือมองว่าเป็นโทรศัพท์ซึ่งสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ จอก็มีความกว้าง แล้วก็ตัวเครื่องก็มีความบางนะครับ ลองเทียบกับขนาดดินสอเนี่ยบางนิดเดียวเองนะครับ ที่สำคัญนอกจากการใช้โทรหาเพื่อนแล้วเนี่ยยังโทรศัพท์สั่งงานได้ เช่นการจะค้นหาข้อมูลว่าร้านที่เราต้องการอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเปิด Google Map นะฮะเพื่อเห็นภาพเลยว่าขณะนี้เราต้องการจะหาร้านที่เราต้องการอยู่ที่ไหน แล้วก็สามารถที่จะจัดการข้อมูลส่วนตัวของเราค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลมันจะวิ่งเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือได้ง่าย ที่สำคัญกล้องนะฮะ 5 ล้านเมกะพิกเซล นะฮะ5เมกะพิกเซลเนี่ยถ่ายรูปเสร็จทวีขึ้นไปละเอียดชัดมากนะครับ จอภาพขนาด 480 นะฮะ คูณ 800 เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดูหนังเล็กๆ บนโทรศัพท์มือถือทำได้ง่ายเลยนะครับ นอกจากนั้นยัง bundle โปรแกรมที่เป็นพวก Google Earth ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเมื่อออกมา คนส่วนหนึ่งอาจจะต้องการนะครับ แต่อีกคนส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยกลับจะมองว่าทำไมครับ มันทำให้ราคามือถือรุ่นอื่นลงได้อีกนะครับ เพราะว่าเขาต้องลงมาแข่งขันกัน เพราะว่าราคาตัวเครื่องตัวนี้แค่ 18,000 กว่าบาทในสหรัฐอเมริกานะครับ ยังไม่มีขายในไทยนะครับ แต่ว่าด้วยทำไมฮะ มันสามารถที่จะยอมให้ คอมพิวเตอร์ที่มี CPU เยอะขนาดนี้อยู่ในโทรศัพท์ทำงานฟังก์ชันได้ขนาดนี้เนี่ยมือถือยี่ห้ออื่นย่อมต้องออกมาแข่งขันแน่ ซึ่งตลาดไฮเทคมือถือในปีนี้รับรองว่าดุเดือดแล้วมีตัวเลือกให้กับผู้ใช้เยอะขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้อัปเดต เรื่องไฮเทคเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสำหรับคนที่ต้องการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือในยุคไฮเทคกันไปแล้วนะครับ พบกับช่วง Hi-Tech Talk ครั้งหน้านะครับ รายการคุยกันวันเสาร์ทุกคืนวันเสาร์ทาง TNN 24 สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ